เช้านี้ถ้าใครยังคิดเมนูไม่ออกมาทำหมูกระเทียมกินกับข้าวสวยร้อนๆกันค่ะหมูกระเทียมกับข้าวสวยร้อนๆราดพริกน้ำปลาเลยค่ะว่าเช้านี้เจริญอาหารแน่นอน
ค่ะ บอก
ที่สำคัญทำง่ายใครทำก็อร่อยค่ะ ขั้นตอนแรกมาเริ่มจากการหมักหมูเลยจะใช้เป็นสันนอกนะคะ
ลง
หมักด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำตาลแล้วก็พริกไทยเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ
ไทย
ของหยงคือมือหนักเกินไป แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีระหว่างที่รอนะคะ
ที
ก็มาทำพริกน้ำปลากันส่วนผสมก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลผงนัวมะนาว
กัน
ก็คนจนน้ำตาลละลายนะคะ
เอา
ค่อยใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกตามลงไปค่ะพริกน้ำปลาคืออร่อยสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
กลมกล่อมมากๆ พริกน้ำปลาเสร็จแล้วก็มาทอดไข่ดาวกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดนะคะ แล้วหยงก็จะใส่ไข่ขาวลงไปก่อนไข่ขาวกรอบได้ที่แล้วนะคะ
เมื่อ
ก็ใช้ตะหลิวนะคะ จิ้มจิ้มลงไปตรงกลางทำรูสำหรับไข่แดงนะคะ
กลาง
เมื่อเทลงไปแล้วไข่แดงเขาจะได้ไม่ไหลแล้วก็จะได้ไข่ขาวกรอบๆแล้วก็ไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้จากนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะ
ไหล ค่ะ
ตักน้ำมันออกเหลือไว้นิดหน่อยก็นำกระเทียมลงไปผัดนะคะ
แล้ว
จนเขาเหลือง พอกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปได้เลยค่ะ หมูกระเทียมสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่หยงทำกินตั้งแต่มหาลัยช่วงนั้นนะคะเลเวลทำอาหารคือศูนย์คือไม่เป็นเลยคือหยงทำเมนูนี้อร่อยมากฉะนั้นค่ะสูตรนี้ใครทำก็อร่อยจริงๆจนหมูสุกแล้วนะคะหยงก็จะใส่กระเทียมเม็ดลงไปเพิ่มกินนะคะ
ช่วง แต่ เพราะ ผัด ตอน
มันก็จะได้ texture ความเป็นกระเทียมกรุบๆอร่อยมาก ส่วนพิกัดกระทะนะคะ มีคนถามมามากมายมาก ใครอยากได้ก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ หมูกระเทียมวันนี้นะคะ
ค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ top ด้วยไข่ดาวกรอบๆเสิร์ฟพร้อมน้ำปลาพริก ใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ Enjoy ค่ะทุกคน